เพิ่มอีกไทยป่วยโควิด-19 รายใหม่วันนี้ 26,081 ราย เสียชีวิต 91 ราย รักษาหาย 26,011 ราย เหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล 248,057 ราย ซึ่งมีอาการปอดอักเสบ 1,846 ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 ของประเทศไทยประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน 2565 วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม 26,081 รายเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ จำแนกเป็นผู้ป่วยจากในประเทศ 26,000 ราย ผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ 81 ราย รวมผู้ป่วยสะสม 3,807,908 ราย เฉพาะตั้งแต่ 1 มกราคม 65 เป็นต้นมา 1,584,473 ราย และมีผู้เสียชีวิตวันนี้ 91 ราย ลดลงจากวันก่อน รวมเสียชีวิตจากโควิด-19 ไปแล้ว 25,788 ราย ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านในวันนี้ 26,011 ราย ลดลงจากวันก่อนและน้อยกว่าผู้ป่วยรายใหม่ รวมรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว 3,534,063 ราย เฉพาะตั้งแต่ 1 มกราคม 65 เป็นต้นมา 1,365,569 ราย เหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 248,057 ราย โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 1,846 ราย เฉลี่ยจังหวัดละ 24 ราย และมีอัตราการครองเตียงร้อยละ 28 ผอ.สุวรรณภูมิแจงภาพโซเชียลมีเดียนักท่องเที่ยวต่างชาติแออัดยืนยันเข้าประเทศไทยยังคงต้องตรวจ RT-PCR ขณะที่ยอดของการเข้าออกแตะประมาณ 20,000 คนต่อวันคาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เปิดเผยกับสำนักข่าว INN เกี่ยวกับบรรยากาศของสนามบินสุวรรณภูมิที่หนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติหลังจากยกเลิกมาตรการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางเข้าประเทศ 72 ชั่วโมงในประเทศต้นทางสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางมายังประเทศไทยโดยขอชี้แจงว่าบรรยากาศความหนาแน่นเป็นเพียงขั้นตอนของการรับนักท่องเที่ยวของโรงแรมเพื่อไปยังสถานที่พักและสถานที่กักตัว เมื่อนักท่องเที่ยวและตัวแทนจากผู้ประกอบการโรงแรมได้ดำเนินการเสร็จสิ้นตามขั้นตอนนำนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่ในพื้นที่ห้องโถงประตู 10 ซึ่งเป็นพื้นที่การเดินทางเข้าระหว่างประเทศก็จะไม่หนาแน่น ซึ่งความหนาแน่นจะเป็นเพียงบรรยากาศในช่วงแรกที่นักท่องเที่ยวจะมาพบกับตัวแทนของผู้ประกอบการโรงแรม ซึ่งดำเนินการตรวจสอบเอกสารเช็คชื่อนำนักท่องเที่ยวไปสู่ที่พัก ซึ่งภาพรวมการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยนั้นก็เป็นไปตามปกติไม่ได้หนาแน่นมากนัก ผู้โดยสารเดินทางระหว่างประเทศรวมทั้งขาเข้าและขาออกประมาณ 20,000 คนต่อวัน ถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ก้าวกระโดด โดยจากก่อนหน้านี้มีเที่ยวบินเข้าประเทศไทยจะมีผู้โดยสารประมาณ 50-100 คนต่อ1เที่ยวบิน ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น 200 คนต่อ1เที่ยวบิน ซึ่งหากประเมินแล้วถือว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้แม้การยกเลิกการตรวจจากประเทศต้นทาง แต่เมื่อมาถึงประเทศไทยก็ยังคงจำเป็นต้องตรวจ RT-PCR อีกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวต่างชาติ และเพื่อความมั่นใจในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยอีกด้วย สำหรับตัวเลขผู้โดยสารในภาพรวมทั้งภายในประเทศระหว่างประเทศตั้งแต่ 1 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้โดยสารเดินทางผ่านเข้าออกสนามบินสุวรรณภูมิเฉลี่ยวันละ 53,627 คน เพิ่มขึ้นจากเดือนมีนาคมที่จำนวนผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ 42,222 คน หรือคิดเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละ 27.01 โดยแบ่งเป็นผู้โดยสารในประเทศเดินทางเฉลี่ยวันละ 29,691 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 10.45 และผู้โดยสารระหว่างประเทศเดินทางเฉลี่ยวันละ 23,936 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 56.04 ชินวรคาดคำนวณบัญชีรายชื่อมีความเห็นต่างตามรัฐธรรมนูญมาตรา 91 และ 95 รับต้องฟังความเห็นกฤษฎีกาและกกต.อีกมั่นใจเสร็จทันก่อนเปิดสมัยประชุมสภา นายชินวรบุญเกียรติ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและว่าด้วยพรรคการเมืองเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าในการประชุมวันนี้จะเป็นการพิจารณาลงมติในประเด็นค่าธรรมเนียม ค่าบำรุงพรรค คุณสมบัติผู้ก่อตั้งพรรคและสมาชิกพรรคเป็นหลัก ส่วนประเด็น primary vote และการคำนวณสัดส่วนบัญชีรายชื่อจะยังไม่ลงมติ เพราะยังเป็นประเด็นที่มีความเห็นต่างอยู่ ทั้งนี้นายชินวรกล่าวถึงการคำนวณสสบัญชีรายชื่อว่าหากยึดติดตามร่างของพรรคร่วม คือมาตรา 91 แบบตรงไปตรงมาด้วยการหาร 100 แต่มีบางส่วนเห็นว่าตามมาตรา 95 ยังไม่ได้แก้ไขก็สามารถที่จะไปคำนวณแบบเดิมกำหนดสัดส่วนสสพึงมีได้และใช้สัดส่วนสส100 คนหรือ 400 คนหรือ 500 คนมาหารแทน จึงต้องมีการถกเถียงกันในแง่ของกฎหมายต่อไป รวมถึงต้องฟังความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาและคณะกรรมการการเลือกตั้งว่ากฎหมายที่เป็นติ่งในรัฐธรรมนูญจะมีผลต่อข้อเสนอของกรรมาธิการที่ขอแปรยติเข้ามาหรือไม่ และมั่นใจว่าจะสามารถพิจารณาร่างพรบทั้งสองฉบับได้ทันก่อนเปิดสมัยประชุมสภา ชัชชาติชี้กรุงเทพมหานครต้องแก้ปัญหาเรื่องขยะเป็นอันดับแรกใช้งบสูงถึงปีละ 10,000 ล้านบาท ต้องสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาแยกขยะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลข 8 สังกัดอิสระเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงแนวนโยบายการจัดการปัญหาขยะในกรุงเทพมหานครว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะต้องใช้งบประมาณปีละประมาณ 10,000 ล้านบาท จากงบประมาณทั้งหมด 80,000 ล้านบาท หากเทียบกับการศึกษาใช้ประมาณ 4,000 ล้านบาท ระบบสาธารณสุข 6,000 ล้านบาท ถ้าบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพขึ้นก็จะลดงบประมาณลงได้และนำเงินไปทำอย่างอื่นขณะที่ขยะที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าส่วนใหญ่มีปัญหามาจากการไม่แยกขยะ ดังนั้นการแก้ปัญหาลำดับต้นต้องแยกขยะเปียกขยะอินทรีย์ออกมาก่อน โดยเริ่มต้นที่ต้นทาง ซึ่งกรุงเทพมหานครเองก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่นรถที่จะมารับขยะต้องแยกชนิดชัดเจน ไม่เอาขยะเปียกขยะแห้งมารวมกัน รวมถึงการสร้างแรงจูงใจให้กรุงเทพมหานครโดยประชาชนนั้นหันมาแยกขยะที่อาจจะได้ส่วนลดค่าเก็บขยะและให้ความรู้แนะนำอุปกรณ์การทำปุ๋ยหมักเพื่อส่งเสริมการทำแปลงเกษตรอินทรีย์ในชุมชน ส่วนขยะแห้งให้นำไปรีไซเคิลเพื่อนำไปเป็นเชื้อเพลิงหรือการฝังกลบ ขณะเดียวกันหากตนได้รับเลือกเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในช่วงสถานการณ์โควิด -19 มองว่าโควิดเป็นการแก้ปัญหาในมิติที่สำคัญมาก เพราะส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วนหากโควิดยังไม่จบประชาชนก็ต้องทนลำบากกับภาวะเศรษฐกิจไปอีก โดยจะพิจารณาเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งรับมือ โดยต้องกลับมาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น มีปัญหามาจากอะไรบ้าง อย่าทำให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ซึ่งปัญหาที่ผ่านมาส่วนหนึ่งเกิดจากการประสานงานระหว่างหน่วยงานอย่างไรก็ตามเชื่อว่าการติดเชื้อโควิด -19 ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง จำเป็นต้องยึดหลักกระจายอำนาจจัดการทรัพยากรลงไปดูแลถึงระดับชุมชน และทำให้ชุมชนเข้มแข็งดูแลตัวเองได้ ซึ่งถ้าหากได้เป็นผู้ว่าจริง ก็สามารถจัดการได้เรื่องโควิดทำได้ทันที พร้อมเชื่อมั่นในศักยภาพของบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรของกรุงเทพมหานคร ทางนี้จะเริ่มเข้าไปบริหารจัดการทรัพยากรที่เหมาะสม การให้กำลังใจและให้อาวุธที่เพียงพอไปต่อสู้กับโควิด -19 ต่อไป กระติกลุ้นคำสั่งศาลสั่งแยกฟ้องคดีให้การเท็จหรือรอรวมสำนวนคดีหลักหลังยื่นคำร้องต่อศาลไว้แล้ว นายศิระเจนจาคะอดีตสสของพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าคดีที่นางอิสรินหรือกระติกจุฑาสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมภัทรธิดาผู้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแจ้งข้อความอันเป็นเท็จว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวนคุมตัวไปผัดฟ้องที่ศาลแขวงนนทบุรีแล้วโดยศาลนัดไปรายงานตัวทุก 6 วันทั้งนี้ทนายความของกติกได้ยื่นคำร้องต่อศาลไว้แล้วเพื่อให้มีคำสั่งว่าคดีให้การเท็จของกติกที่ได้รับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วนั้นสมควรจะแยกฟ้องจากคดีหลักก่อนหรือรวมสำนวนตามความเห็นของพนักงานอัยการซึ่งศาลได้มีการไต่สวนคำร้องไว้ก่อนหน้านี้แล้วและขณะนี้อยู่ระหว่างการรอคำสั่งของศาลว่าจะสั่งออกมาในรูปแบบใด ชุมพรโดนฝนถล่มเกือบ 200 มิลกระทบอำเภอพะโต๊ะและหลังสวนรวม 101 ครัวเรือน จังหวัดเข้าพื้นที่เยียวยาแล้ว นางสาวสุนารีบุญชุบหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ว่าจากอิทธิพลของลมตะวันออกทำให้ฝนตกหนักประมาณเกือบ 200 มิลลิเมตร ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในห้วงวันที่ 5-6 เมษายน 2565 จำนวน 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอพะโต๊ะและอำเภอหลังสวน ซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำรวม 2 อำเภอ 7 ตำบล 13 หมู่บ้าน ซึ่งประชาชนได้รับผลกระทบ 101 ครัวเรือน โดยทางนายสมพรปัจฉิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและนายอำเภอหลังสวนและปภ.ได้ร่วมลงพื้นที่ประสบอุทกภัยที่ตำบลบ้านควนอำเภอหลังสวนเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นไปแล้ว ซึ่งขณะนี้ในจังหวัดฝนหยุดตกแล้วน้ำที่เอ่อล้นตามลำคลองต่างๆก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติและทางท้องถิ่นก็จะเข้าไปซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบกันต่อไป กรมอุตุนิยมวิทยาเผยภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 1 เมตร ส่วนประเทศไทยตอนบนอากาศแปรปรวน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงโดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง สำหรับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทยประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ ในขณะที่ลมตะวันตกในระดับบนพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีเมฆส่วนมากกับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News